สวัสดีครับ ผมจ่านาทศิษย์ท่าซุงคนเดิมของทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ 5 อันดับพระเครื่องยอดนิยมประจำเดือนนี้นะครับ ที่ ต้องพูดถึงนะครับ ถ้าไม่พูดถึงนี่เสียใจแย่เลย 5 รุ่นยอดนิยมณเวลานี้ราคาบูชาประมาณเท่าไหร่ มาฟังไปพร้อมกันนะครับ อันดับที่1นะครับ รูปหล่อรุ่น1นะครับของหลวงพ่อนะครับ เขาเรียกกันว่ารุ่นนั่งบัวนะครับ เป็นรุ่นที่นิยมมากๆ สร้างแค่ 500 องค์นะครับ มีหลายพิมพ์ด้วยกันนะครับ ราคาบูชาตอนนี้ 200,000 บวกลบครับ น่าบูชามากๆ ใครที่มีกำลังไหวควรเก็บครับ เพราะว่า 1 ใน 500 องค์เท่านั้นครับ เป็นเนื้อโลหะทองผสมนะครับ สร้างเช่นเดียวกับพระยอดธงรุ่น1นะครับ ขนาดองค์จริงนะครับสูง 2.4 เซนติเมตรนะครับ ขนาดตรงฐาน 1.45 เซนติเมตรนะครับ ราคาพระคำข้าวจะองค์หลายๆแสนบาท แล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อนะครับ เรียกได้ว่าจะประเมินค่าไม่ได้นะครับ ใครยังไม่มีต้องรีบเก็บไว้บูชาครับ อันดับที่2นะครับ พระจักรพรรดิของวัดท่าซุงอีกหนึ่งรุ่นนะครับ สมเด็จองค์ปฐมรุ่น1 รุ่น 2 และรุ่น 3 นะครับ รุ่น1นะครับจัดสร้างประมาณ 3,000 องค์นะครับ มีกริ่งอยู่ด้วยกันอยู่ 3 แบบนะครับ ยันนะใหญ่ ยันนะกลาง และยันนะเล็กนะครับ สนนราคาบูชากันตอนนี้อยู่นะครับ อยู่ที่ 200,000 บวกลบนะครับ ต่อมาจะเป็นรุ่น2นะครับ รุ่น 2 จะมีอยู่ด้วยกัน 3 เนื้อนะ จะมีเนื้อทองคำนะครับ สร้างประมาณ 80 องค์ ราคาบูชาเปลี่ยนมือเท่าที่เคยเห็นนะ อยู่ที่ 3 ล้านบวกลบนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ ราคาบูชาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 300,000 บวกลบนะครับ และจะเป็นเนื้อโลหะชุบทองนะครับ ราคาบูชาอยู่ที่ประมาณ 4-5 หมื่นบวกลบนะครับ ทั้ง 3 แบบนี้นะครับ ลูกศิษย์นิยมมากๆครับ และจะเป็นสมเด็จพระปฐมรุ่น 3 นะครับ เป็นแบบสุดท้ายที่ทันหลวงพ่อและราคาเบาที่สุดอยู่ที่ 9,000 บวกลบนะครับ แต่ถ้าเป็นพิมพ์นิยมเช่นพิมพ์มะอะอุ อาจจะราคาอยู่ที่หลักหมื่นบวกลบนะครับ ผู้มีสมเด็จองค์ปฐมไว้บูชานะครับ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ก็ดีอมนุษย์ก็ดี สัตว์ร้ายก็ดี ถ้ามีจิตคิดร้ายกับเรานะครับ จะร้อนรุ่นจนทนไม่ไหว จะถอยไปอย่างที่สุดนะครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นอานุภาพอันสูงส่งนะครับ ที่หลวงพ่อได้กล่าวไว้ และลูกศิษย์นิยมบูชากันเป็นจำนวนมากนะครับ เพราะมีอานุภาพสูงมาก จริงๆเรียกได้ว่าครบถ้วนทุกประการนะครับ ทั้งได้การงานทั้งหมดและความสำเร็จการป้องกันนะครับ อันดับที่ 3 เหรียญยอดนิยมที่สุดอีกหนึ่งเหรียญเหรียญท่านท้าวเวสสุวรรณปี 2521 มีพบเจออยู่ด้วยกัน 2 เนื้อนะครับ เนื้อเงินนี้ไม่มีการเปลี่ยนมือกันเลยนะครับ คาดว่าราคาบูชาหลักหลายล้านขึ้นไปนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนมือ ต่อมาจะเป็นเนื้อธรรมดานะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับ มีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ ราคาบูชาต่ำสุดที่พบเจอก็คือ 8-9 พันเป็นต้นไปนะครับ และราคาบูชาสูงสุดก็คือเป็นบล็อกนิยมนะครับบล็อกหูแตกสังคติแตกนะครับ เปลี่ยนมืออยู่ที่ 20,000 ถึง 30,000 บวกลบนะครับ อยู่ที่ความสวยนะครับ เหรียญท้าวเวสสุวรรณเป็นเหรียญที่ยอดนิยมมากๆ มีคำกล่าวที่หลวงพ่อพูดไว้ว่า ใครที่บูชาเหรียญนี้ไว้จะไม่ตายโหงนะครับ เหรียญนี้มีอยู่ด้วยกันหลายพิมพ์นะครับ ทั้งพิมพ์ขอบจุดนะครับ ถาวโรขีดนะครับ บล็อกใต้จมูกจุดนะครับ บล็อกหน้ากระจก บล็อกอินทนูรอย แต่พิมพ์ที่นิยมนี้จะเป็นหูแตกนะครับ และนิยมที่สุดจะเป็นหูแตกสังฆติแตกครับ ลำดับที่ 4 นะครับ ไม่พูดถึงไม่ได้เลย พระคำข้าวมหาราบของวัดท่าซุงนะครับ รุ่น 1 และรุ่น 2 นะครับ รุ่น 1 มีอยู่ด้วยกัน 2 พิมพ์นะครับ พิมพ์แขนจุดบัวหลายจุดนะครับ รุ่นนี้จะนิยมที่สุดนะครับ ราคาบูชาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 15,000 ถึง 100,000 บาทบวกลบครับ ต่อมาจะเป็นพิมพ์แขนจุดบัวจุดเดียวนะครับ ราคาบูชาเปลี่ยนมืออยู่ที่ 8,000 จนถึง 15,000 บาท บวกลบอยู่ที่ความสวยนะครับ และจะเป็นพระคำข้าวรุ่น 2 ที่ราคาบูชาเปลี่ยนมือสภาพสวยๆ อยู่ที่ 2,500 บวกลบจนถึงหลัก 4-5 หมื่นบวกลบครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นพระคำข้าวนะครับ จะราคาแตกต่างกันอยู่ที่ความสวยงามขององค์พระนะครับ อันดับที่ 5 นะครับ ธงมหาพิชัยสงครามหรือเหรียญเลี่ยมผ้ายันนะครับธงมหาพิชัยสงครามนี้ตอนนี้นะครับนิยมกลับขึ้นมาเป็นจำนวนมาก เนื่องจากมีการให้ทหารนะครับไปติดธงชาตินะครับขึ้นที่ชายแดนนะครับที่มีการรบรากับ ศัตรูข้างบ้านเราล่าสุดนะครับ ล่าสุดนี้เนื่องจากของปลอมมีจำนวนมากทำให้ธงพิชัยสงครามของแท้นะครับ ตอนนี้นิยมอย่างมาก และเหรียญเลี่ยมผ้ายันนะครับ ที่มีลักษณะเป็นเหรียญของหลวงพ่อนะครับ อยู่ที่ด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าเหรียญกูผู้ชนะนะครับ มีอยู่ด้วยกันหลายแบบนะครับ ก็นิยมนะครับ เหรียญจะมีอยู่ด้วยกันนะครับ 3-4 แบบนะครับ แบบแรกเป็นเหรียญหน้าเล็กนะครับ กูผู้ชนะนะครับ แบบที่ 2 จะเป็นเหรียญคำว่าสามัคคีมีสุขนะครับเขาเรียกว่าเหรียญหน้าใหญ่นะครับ และแบบที่ 3 จะเป็นกูผู้ชนะไพรีพินาศนะครับ แบบที่ 4 จะเป็นเหรียญประกบ 2 ด้านนะครับ ด้านหน้าจะเป็นสามัคคีมีสุข ด้านหลังจะเป็นเหรียญไพรีพินาศนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะครับผ้ายันธงพิชัยสงครามนะครับผืนเล็กนะครับเปลี่ยนมือกันอยู่ที่ 1,300 ถึง 2,500 อยู่ที่ความสวย ผืนใหญ่อยู่ที่ 2,000 ถึง 3,500 อยู่ที่ความสวยนะครับ ส่วนเหรียญเลี่ยมผ้ายันนะครับหน้าเล็กอยู่ที่ 2,500 บวกลบนะครับจนถึงเหรียญประกบคู่นะครับนิยมสุดอยู่ที่ 5-6,000 บวกลบนะครับราคาบูชาทุกอย่างอยู่ที่ความสวยสมบูรณ์ของพระเป็นหลักนะครับ ฟังกันแล้วเป็นยังไงนะครับ5รุ่นยอดนิยม ประจำเดือนนี้ที่จะคิดว่าโอ้โหตอนนี้กำลังมาแรงมากๆอย่างเช่นนั่งบัวเนี่ยตอนแรกเนี่ยแสนกว่าบาท150,000 160,000หาได้ ตอนนี้ต้อง 200,000 บวกลบแล้วเหรียญท้าวเวสสุวรรณเนี่ย 7-8,000 หาได้ตอนนั้นตอนนี้นี่โอ้โหอยู่ที่ 9,000 ถึง 20,000 30,000 บวกลบนะครับหลายๆอย่างราคาขึ้นไปตามความนิยมการบูชาของลูกศิษย์นะครับแต่อย่าลืมว่าพระของหลวงพ่อทุกองค์มีพุทธคุณจริงนะครับ ถ้าหากถูกใจคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและมาชมคลิปต่อไป ที่ผมจะนำพระหลวงพ่อมาสรุป5รุ่นยอดนิยมให้ท่านได้รับชมกันครับ